สวัสดีครับ วันนี้ผมไปดักรอบมาได้ปู ปูนาก็ปูนาก็ทั่วๆไป แต่นี่ใช่ปูนาไหมผมไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกปูอะไรฮะ มันมีปลายปลายก้ามมันดำๆแล้วเนี่ยฮะใต้ท้องจะมีรอยจุดๆเหมือนปูม้าทะเลแต่ไม่ใช่นะ
หายป่วยแล้ว
มันเป็นปูน้ำจืดเนี่ยครับ เนี่ย
ในขณะนั้นเองก็คือในส่วนของการกลับเข้าสู่ชุมชน
เห็นนะ สีก็จะแปลกๆเห็นไหมออกสีเหลืองๆน้ำตาลไม่ไม่เหมือนปูปูนาทั่วๆไป เขาจะเป็นสีแดงอย่างนี้ฮะแต่ทั่วไปก็มีทั่วไป ไม่ไม่เคยเห็นจริงๆผมผมดักมาผมไม่เคยเห็นปูปูชนิดนี้มาก่อนเนี่ยฮะ มีใครรู้มั่ง ขอคำตอบหน่อย อาจจะเป็นปูนาแหละ แต่มันอยู่ตามพื้นที่ใช่ไหมอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน ผมก็ ไม่ไม่เคยเห็นนะเนาะก็สงสัยเฉยๆผมหาปลาหาปูเนี่ยฮะ ติดรอบมา เนี่ยครับหรือปูราชินีไม่ใช่เนาะปูหินไม่ใช่เนาะลายไม่เหมือนเขาอะถ้าปูนาทั่วไปมันจะแดงๆอย่างนี้ อ่ะนี่มีจุดเห็นไหมนะครับ ก็จะปกติ แต่รูปร่างเขาเหมือนกันนะรูปร่างเขาเหมือนกันเลย แต่ลายเขาลวดลายเขาจะมีเฉยๆเนี่ยกระโดงแล้วก็แตกต่างตรงที่ว่ากล้ามเขากล้ามเขาจะโต โตแต่เล็กเลย เนี่ยครับ มีใครรู้บ้างขอขอคำตอบหน่อย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ